ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Stranded Deep part ที่ ห้า กันแล้วนะครับ ก็ภารกิจของเรานะครับ ใน part นี้ก็คือต้องสร้างเจ้าแคมป์ไฟอันใหม่ แล้วก็เราจะมาต่อเติมบ้านของเรานะครับผม ก็ก่อนอื่น ดูหลอดน้ำก่อน ลดไปสองแล้ว เรากินสองขีดก่อน โอเค แล้วก็เอาใบไปใส่สองใบแบบนี้ อุ๊ย ขาดอีกใบแฮะ โอเค ครับ จากนั้นเราจะมาสร้างแคมป์ไฟอันใหม่ ที่ใช้ไรกว่าเดิม นี่เรามาสร้างใกล้ๆที่กองน้ำเราดีกว่า ใช้ไม้สี่อันนะครับ มีสาม อะไรจะโชคดีปานนั้น ขาดหนึ่งอัน หาต้นเล็กๆก่อน ต้นเล็กๆตัดเร็ว นี่นี่ครับ ตัดไม้ก่อน ใส่เราจะต้องได้ใช้เยอะแฮะ งั้นเราตัดไปเลยดีกว่าเนาะ เอามาเยอะๆเยอะๆ part นี้ เราจะมาเป็นช่างก่อสร้างสร้างบ้านกัน เราไปทำเจ้าแคมป์ไฟก่อน เราว่าจะวางไว้แถวๆที่กองน้ำเรา ตรงไหนดี ถ้าวางใกล้นี้จะดีไหมเอ่ย แบบว่าดีเลยนะแบบว่าปิ้งไปด้วยชมวิวไปด้วยเลยเนี่ย ริมน้ำดีไหม จะเกะกะทางเข้าบ้านเราเปล่าเนาะ เอาไว้ใกล้ๆที่กองน้ำดีกว่า ตรงนี้ดีกว่าเนาะ จากนั้นเราก็เดี๋ยวเราขอมาร์กไว้ก่อนนะครับ ต้องใช้หินอีกสามก้อน หินเราก็จะหมดนะครับเนี่ย โอเค คราวนี้เราสร้างบ้านกันก่อน กับเจ้าแคมป์ไฟตัวปัญหานี่ ใช้เชือกหนึ่งแล้วก็ผ้าใบหนึ่งครับ เชือกแล้วก็มีใบยาค่าเยอะเราสร้างเชือกก่อน จากนั้นก็ผ้าใบอยู่กองนี้ เอามาหนึ่งใบ ครับ เราจะมาทำที่ลมควัน นี่เลย เอาหน้าออกมา อย่างนี้ เรียบร้อย นี่ตั้งคู่กันไปเลยนะครับ แล้วก็จากนั้นนี่ภารกิจของเราต่อไปก็คือสร้างบ้านนี่ ตอนนี้เรามีแค่พื้นบ้าน เมื่อกี้เราเก็บไม้มาได้เยอะเหมือนกันนี่นะ ไม่พออีกแล้วเหรอ โอเค งั้นสงสัย อ๋อ นี่นี่ ก็เหมือนว่าจะสร้างได้อีกอันหนึ่ง โอเค งั้นเราวางพื้นอันหนึ่งก่อน วางให้มันเป็นแนวเดียวกัน แบบนี้ ถูกไหมเนี่ย โอเค ต่อเข้าไป นี่เราได้พื้นบ้านสองอันแล้วนะครับ
ว้าว
ต่อไปนี่ฟาร์มยาวๆ เอาสักสี่ สี่อันหกอันก่อนละกัน โอเค แล้วกองไว้นี่ก่อนนะครับ แล้วก็ของที่ไม่ได้ใช้วางไว้ก่อน มีดน่าจะยังไม่ได้ใช้ ที่หาปลายังไม่ได้ใช้ อันนี้ต้องใช้ ค้อนเดี๋ยวเอามาใช้ตอนนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะเร่งสปีดให้คุณผู้ชมในการฟาร์มไม้นะครับ จะได้ไม่เบื่อ โอเค ไปลุยกันเลยครับ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่เราก็ได้มาเพียบเลย ก่อนอื่นเราเอาใบต้นปาล์มวางไว้ก่อน ยังไม่ได้ใช้นะครับ นี่ดูไม้เรา เพียบ บอกเลยว่าเพียบ โอเค เราหยิบค้อนมาครับ เราจะต่อลงไปในน้ำได้ไหมเอ่ย ลองดู ได้สิ นี่ไง โอเค ต่อกันนี้ก่อนครับเราจะมีบ้านกันแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่คือกะอยู่ถาวรเลยใช่ไหม ไม่ต้องกลับบ้านกันแล้วใช่ไหมเนี่ย แหม มีสร้างบงสร้างบ้านด้วย โอเค แล้วไม่มีทางขึ้น ขอหาบันไดก่อนบันได บันได นี่บันไดอยู่นี่ครับ ต้องใช้เชือกหนึ่งอันนะครับเราจะสร้างเป็นแบบไม้แบบธรรมดาอย่างเงี้ยนะ ไม้แพงเลยเราเอาไปทำแพดีกว่า ใช้เชือก โอเค เอาครับ เชือกครับ นี่เราก็จะได้บันไดขึ้นบ้านแล้วแหละ บันได บันได นี่ ตรงนี้ดีกว่านะ โอเค แล้วก็ตอก นี่เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เดินขึ้นมาเชิฟ ดูไม้ก่อนนะว่าเหลืออีกเท่าไหร่ สร้างต่อเลยดีไหมเนี่ย โอ้ได้อยู่เหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกภูมิใจสร้างบ้าน ต่อไปเลยดีไหม เอานะ ไหนๆก็ไหนๆละ บ้านเราต้องยิ่งใหญ่
ว้าว
โอเค ตรงนี้อีกอันครับ ก็เดี๋ยวเราไว้ค่อยขยายเนาะ เราจะได้มาวางกล่องก่อน แล้วเราวาง เราวาง กำแพง กำแพงใช้อะไร ตรงนี้เอาไว้ดูวิวดีกว่านี่ ใช้ไม้อีกแล้วไม้หมดแล้วตอนนี้ เมื่อกี้แอบเห็นเจ้าปู ขอซะหน่อย วันนี้อยากกินปู มามา มามาเจ้าปู นี่แน่ แล่เนื้อเลย กินปลามาหลาย part แล้ว อยากกินปู มีอีกไหมเอ่ยปู พออยากกินนะไม่มีเลยนะ โอ้มีมีตัวหนึ่งครับ นี่แน่ อ๋อวันนี้กินปู มีอีก แหม เหมือน เหมือนอยากมาให้กิน นี่แน่ อีกสักตัว เดี๋ยวนี้เราจะลมควันปู คุณผู้ชมเคยกินหรือเปล่าปูลมควัน ตรงนี้หอยเม่นเราไม่ยุ่ง โอ้แดดแรงมากเลยครับตอนนี้ เราทำการย้ายเจ้ากล่องพวกนี้ขึ้นบ้านเราก่อน ปัญหาคือหลังคาแหละตอนนี้เพราะว่า ใช่ไหมครับ เพราะว่า ไม่งั้น เราก็อยากอยู่ไม่ได้อยู่ดี เพราะมันร้อน ขออนุญาตดูหลังคาก่อน อยู่ไหนเอ่ย เพราะหลังคามันก็ยังวางไม่ได้นะ ลืมไป เราจะต้องวางอันนี้ก่อน เจ้าตัว กำแพง เดี๋ยวนะ แล้วมันมีที่เก็บ นี่ไง ที่วางกล่องนะครับ เป็น container shelf ใช้ไม้ plank สามอันเหรอ มีถึงหรือเปล่าเอ่ย มีสองอัน อะไรมันจะโชคร้ายปานนั้น อันนี้มื้อเย็นแล้ว โอเคครับเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวค่อยไว้ทำเนาะ แค่นี้ก็พอเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหน่อยนะ ให้มากองกองกันก่อน เดี๋ยวนะ ยังไม่เสร็จ เหลือไม้แค่สองอัน ตัดไม้อีกหน่อยดีกว่า เอามาทำกำแพงซะหน่อยเอาไว้กันกล่องนะครับ จะได้ไม่ตกน้ำ ตรงนี้ละกัน สาม สี่ อันนี้ได้ไหม อ้าว ได้ เอาด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ อุ๊ย ตรงนี้มีหัวมันด้วยนะครับ เรายังไม่เก็บ เรายังพอหาของกินได้อยู่ ตรงนี้ตัดไม่ได้ โอเค เอาเท่านี้ก่อน เราจะมาสร้าง ตัวหน้าต่าง หันออกไป สร้างหน้าต่างที่ทำจากไม้ แต่ว่าได้เป็นใบ ก็เอากับเขาสิอันไหนมันคือด้านนอกวะ อันนี้น่าจะด้านนอกนะครับ อุ๊ย ลืมดูแดดครับ ไม่ได้ไม่ได้ แอบก่อน ต้องหาต้องหาที่ล่มๆ โอ้ยแดด อย่าเพิ่งมาตอนนี้ดิ นี่แหละปัญหาต้องรีบสร้างให้มีหลังคาให้เร็วที่สุดนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ได้เมื่อกี้ ตรงนี้ตรงนี้ โอเค จำไว้ ใต้ต้นมะพร้าว ต้นมะพร้าวช่วยชีวิต ลืมดูไปเลยครับ แดดแรงมาก แล้วก็รู้สึกว่าตอนแดดแรงๆเนี่ยนะครับ หลอดน้ำเนี่ยมันก็จะลดเร็วขึ้นด้วย เหมือนว่ายิ่งร้อนเราก็ยิ่งหิวน้ำประมาณนี้นะครับ น่าจะใช่ เพราะว่าวันก่อนๆมันไม่ลดเร็วแบบนี้ แน่นอนอันนี้ มันต้องดื่มน้ำก่อน โอ้โหแดดยังแรงอยู่เลยครับ โอเคโอเค ดื่มเสร็จแล้วแอบก่อน สามโมงแล้วนะ ไม่น่าร้อนแล้วมั้ง จะไปสร้างบ้านต่อ เดี๋ยวรอหลอดนี้เต็มครับ โอเค น่าจะพอได้อยู่ เรามาตอกหน้าต่างต่อ จากต้นปาล์มของเรา นี่รูปเริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว สวยงามมาก รู้สึกภูมิใจ ไม้เหลือนี่เอาอีก นี่ Wood Window นะครับ หน้าต่างที่ทำจากไม้ มาแล้วสองอัน ต้องการหลังคาด่วน แล้วเราจะทำกี่ชั้นอีก ใช่ไหม ถ้าเราทำหลังคาเลยมันก็มีแค่ชั้นเดียวสิ เออ อันนี้ อันนี้น่าคิด ใช่ไหมครับ แล้วก็ แล้วก็ ตรงนี้เป็นทึบๆดีกว่าเนาะ โอเค ครับ แล้วก็ มีไม้อีกไหม น่าจะหมดแล้วล่ะ ส่วนนี้หมดเกลี้ยงเลยไม่เหลือสักอัน ต้องไปตัดมาอีกหน่อยดีกว่านะ เพราะว่านี่ฟืนก็ไม่มีแล้วด้วย นี่เป็นไง สวยงาม โอเค ตัดต่อ ตัดต่อ ไม้จะหมดเกาะแล้ว ครับ ก็ได้ไม้มาเยอะแยะเลย แล้วก็นี่ พวกต้นปาล์ม ต้นอ่อนต้นปาล์มนี่มันขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้องมาจัดการถอนรากถอนโคน ตอนนี้เราเอาไม้พวกนี้ที่เราได้มามากองก่อน เดี๋ยวนี้เราไว้สร้างบ้านต่อ น้ำอย่าพัดไปนะ อันนี้มารวมๆไว้ แล้วก็ได้ใบนี้มาเต็มเลยครับ เอามาใส่น้ำเราดีกว่า เหมือนจะไม่ได้ใช้แฮะ มีเยอะ ใบต้นปาล์ม ครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมาลองใช้เจ้าเตานี่นะ แต่ก่อนอื่น เอาขวานหาย ก่อนอื่น เออเราใช้มีดก็ได้นะ ก่อนอื่นขอจัดการ พวกต้นปาล์มนี่ก่อนต้นอ่อน เราจะฟาร์มเจ้าใบไม้เอาไว้ใช้ โอ้ย พอขึ้นก็ขึ้นพร้อมกันหมดเลยนะครับเนี่ย ถือว่าดี มีอีกไหม มีอีกไหม มาให้หมด กลายเป็นว่าตอนนี้เรามีใบใบไม้เนี่ยเยอะมากเลย แต่สิ่งที่เราขาดกลายเป็นหินครับตอนนี้ ไม้ก็ยังพอหาได้นะครับ แต่หินนี่สิ เกลี้ยงแล้วตอนนี้ ใส่ part หน้า ต้องออกไปฟาร์มหินที่เกาะอื่นหรือเปล่า ก็โอ้ต้นจะฆ่าโตเต็มเลย เอาไว้ก่อนแล้วกัน เหมือนจะเยอะ นี่ได้มาสิบห้าใบนะ ตอนนี้ต้องก่อไฟแล้วนะครับ ตัวไคลิ่งมา เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ที่ลมควันกัน วันนี้เรามีเนื้อปูทั้งสามอัน ขอให้มันใช้ได้นะ หนึ่งอัน นี่มันต้องแบบนี้ มันต้องแบบนี้สิ ไม่ใช่มาย่างทีละอัน แล้วก็ตะเกียง อืม เราจะแขวนยังไงเอ่ย อ๋อ ต้องใช้ไม้สองอันนะครับ แขวนเลยไหม แต่ว่ามันก็แขวนไปก็มองไม่ ไม่รู้จะแขวนตรงไหนเนาะ เดี๋ยวเราไว้ทำ part หน้าดีกว่า โอเค เก็บของเรามาก่อน แล้วก็มารอเจ้าปูสุก นี่ใบเราเต็มไปหมดเลย กินเนื้อมะพร้าวด้วยดีกว่า ตรงนี้มีลูกนะ กิน เอาน้ำ กินน้ำก่อน แล้วก็กินเนื้อ แล้วเดี๋ยวเรากินปูสามอันเรียบร้อย ได้เวลานอนหินเหลือก้อนเดียวครับตอนนี้วิกฤตมาก ก็เดี๋ยวไว้ part หน้า ว่าจะมาสร้างบ้านต่อ แต่หินก็ไม่มี เกาะที่ใกล้ที่สุด เดี๋ยวนะ มันเหมือนมีหินก้อนใหญ่ๆอยู่ก้อนหนึ่งนี่นะเกาะนี่ไง โอ้ยสองก้อนเนี่ย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไว้สร้างเจ้า pickaxe แล้วก็มาทุบหินตรงนี้ได้ โอเค เราจะได้สร้างบ้านต่อยังไม่ต้องไปเกาะอื่นเนาะ โอเค โอเค เอาไว้ part หน้า ตอนนี้ปูสุกแล้วนะครับ สามอันเลย อะไรมันจะสะดวกสบายปานนี้ อีกอันเราเก็บไว้ก่อนละกัน แล้วก็เป็นอันว่าเจ้าตัวที่ลง part นี้ใช้ได้แล้ว เรียบร้อย ไอ้ตรงนี้มัน bug นะครับ เราก็เล่นมาได้ตั้งหลาย part โอเค เราดับไฟ เรามีบ้านแต่เราก็ต้องมานอนในกระท่อมเราเหมือนเดิม เร็วไปหรือเปล่าเอ่ย ผม save ก่อน ครับก็นอนเลยดีกว่านะ
One eternity later.
เหนื่อยมากเลย ก็สำหรับ part นี้นะครับ ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ part หน้านะ เราจะมาสร้างบ้านหลังนี้กันต่อ ครับ ก็เพื่อนๆอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย